เอา เฮ้ย เฮ้ย เฮ็ดหยังเฮ้ย เฮ้ย
ถอนตั๋ว
เวลาเฮ็ดงานมันบ่ดีเด้เนี่ย เฮ้ย บอกเถ้าแก่เด้เนี่ย
เถ้าแก่บ่ฮู้ดอก
เพิ่นสิเห็นขวดนั่นน่ะ
เอ้า ย้านเพิ่นเห็นขวดบ่
โธ่ มันต้องอลังการปานนี้เลยเหรอวะ
อ้าว ย้านเพิ่นเห็นขวดเนาะ
โอ้
กิน
โอ้ โอ้ ได้บอกเถ้าแก่แท้เลยเนี่ย อ้าว กูว่าแล้วบาดเนี่ย บ่แม่นตายแล้วบ่เนี่ย หือ เอ้ย เอ้ย โอ้ย แม่นตายซั่นดอก